สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินแปลงติดทางหลวงเป็นแปลงเด่นๆอีกหนึ่งแปลงค่ะคุณลูกค้านะคะเป็นที่ดินที่หน้าดินติดทางหลวงคือเป็นติดถนนดำนะคะคุณลูกค้า เป็นที่ดินที่อยู่ในพื้นที่ขององครักษ์อยู่ช่วงระหว่างคลองสิบห้าคลองสิบหกค่ะคุณลูกค้า เป็นที่ดินแปลงเด่นทำเลดีที่อยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะนะคะที่ดินแปลงนี้มีขนาด ห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ตารางวาค่ะนะคะ ที่ดินประมาณไร่กว่าๆค่ะ ห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ตารางวา เป็นแปลงที่ดินที่หน้าแปลงติดถนนดำชิดติดถนนดำนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนทางหลวงค่ะนะคะเป็นถนนทางหลวงชนบทนยสามศูนย์สองสองค่ะคุณลูกค้านะคะ ที่ดินแปลงนี้จัดว่าเป็นที่ดินที่มีทำเลโดดเด่นมากนะคะเนื่องจากว่าทางด้านข้างของแปลงนะคะกับหน้าแปลงที่ดิน ติดทางหลวงแผ่นดินทั้งสองฝั่งค่ะนะคะ ถนนเส้นนี้คือถนนทางหลวงชนบทนยสามศูนย์สองสองซึ่งเป็นถนนที่ออกไปได้ทั้งเส้นลำลูกกาคลองสิบห้าคลองสิบหกนะคะทางด้านนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะ ถนนเส้นนี้ออกไปทางเส้น สามศูนย์ห้าหรือว่าเส้นรังสิตนครนายกนะคะ ที่ดินตรงนี้มีขนาด ห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ตารางวาค่ะคุณลูกค้านะคะ ที่ดินแปลงนี้ณตอนนี้เราเสนอขายอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทต่อตารางวาค่ะ ย้ำค่ะตอนนี้เราเสนอขายอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทต่อตารางวา ที่ดินแปลงนี้จัดว่ามีความโดดเด่นมากค่ะคุณลูกค้าเนื่องจากว่า อยู่ใกล้ โรงพยาบาลศูนย์พระเทพคือมสวองครักษ์เพียงแค่ห้ากิโลนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ร้านกาแฟมองเธอจากร้านกาแฟมองเธอนะคะมาถึงที่ดินแปลงนี้ก็สักประมาณห้าร้อยเมตรได้นะคะส่วนด้านนี้ที่ออกไปทางเส้นลำลูกกาของสิบห้า สิบหกก็อยู่ใกล้ ร้านกาแฟซึ่งเป็นร้านกาแฟที่เปิดใหม่แต่ว่ามีชื่อเสียงชื่อร้านกาแฟดูคลองซึ่งห่างจากที่ดินแปลงนี้ก็สักประมาณไม่เกินห้าร้อยเมตรเช่นกันนะคะตอนนี้เราเสนอขายอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทต่อตารางวาคุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้นะคะคุณลูกค้า ที่ดินตรงนี้ด้านนี้ออกไปทางเส้นลำลูกกาของสิบห้าของสิบหก ส่วนด้านนี้ออกเส้นรังสิตนครนายกหรือว่าเส้นสามศูนย์ห้านะคะออกได้ทั้งสองฝั่งถนนเส้นนี้คือถนนทางหลวงชนบทนะคะนับว่าที่แปลงนี้เมื่อคุณลูกค้าซื้อแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของแล้วนะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่อนข้างคุ้มค่ามากไม่ว่าจะซื้อไว้เก็งกำไร ทำเป็นบ้านพักอาศัยทำเป็นร้านอาหารหรือว่าทำเป็นอาคารพาณิชย์ได้หมดเลยค่ะคุณลูกค้านะคะ ที่ดินแปลงนี้คุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้นะคะ กรณีสดโฉนดพร้อมโอน กรณีผ่อนคุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ สามถึงห้า ปีค่ะนะคะ คุณลูกค้าติดต่อนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดิน หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่ณจอมบ้านสบายใจ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ